สวัสดีครับทุกท่าน ขอนำทุกท่านเข้าสู่ ร้านกาแฟ ในจังหวัดนครนายกครับ ชื่อว่าร้าน Montreux cafe and farm บ้านของเราคำนิยามที่เจ้าของใช้เรียกร้าน มองเธอคาเฟ่มาจากชื่อเมืองตาก อากาศริมทะเลสาบในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ที่เจ้าของร้านไปเที่ยวมาแล้วถูกใจ จนนำมาตั้งเป็นชื่อร้านนั่นเองครับ คาเฟ่ที่เป็นทั้งร้านอาหารและฟาร์มที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติและก็บรรยากาศ จนต้องบอกต่อกันเลยทีเดียว เรามาดูนะครับว่าภายในมีอะไรบ้าง เราขอแบ่ง Montreux Cafe Farm ออกเป็นสามส่วนด้วยกัน โซนแรกเราจะพบกับตัวร้านที่โดดเด่นด้วยลักษณะของโรงนาสไตล์โมเดิร์นที่ภายในร้านจะสว่างโปร่งและดูโล่งตา จากการดีไซน์ให้หลังคาเป็นทรงสูง และกระจกรอบด้านมีเคาน์เตอร์สั่งอาหารและตู้กระจก ใสที่เต็มไปด้วยสารพัดขนมหวานน่าทานกันทั้งนั้นเลยทีเดียวครับ อีกฝั่งหนึ่งครับเพียงแค่เราเดินผ่านไปยังอีกฝั่งหนึ่งของรั้วเล็กๆเราก็ถึงกับต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียว นี่แหละครับส่วนที่เรียกว่าฟาร์มอย่างแท้จริง เราเริ่มจากเดินบนสะพานไม้ไผ่ เลียบไปกับพืชผักสวนครัวดอกไม้ต้นไม้นานาชนิด และยังมีทุ่งนาเขียวๆมองแล้วสบายตา แถมยังมีตูบกลางนาให้นั่งหรือนอนรับลม มีต้นไม้กลางน้ำสระ เพิงยกสูงสองชั้น น่าไปถ่ายรูปเล่นกันสุดๆเลยนะครับและตรงนี้ยังมีร้านขนาดเล็กที่บริการเครื่องดื่มและอาหารว่าง เช่นลูก ลูกชิ้นปิ้งนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมพายเรือให้อาหารเป็ดไก่และก็ปลาปลูกผักทำไข่เค็มและดำนา น่าพาครอบครัวมาใช้ชีวิตใกล้ชิดกับธรรมชาติแถมให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมที่สอดคล้องแทรกความรู้อย่างสนุกสนานกันเลยนะครับ ใครเบื่อในการเดินห้างทานอาหารแล้วก็กาแฟในเมืองแล้วครับขับรถออกมาเที่ยวนอกเมืองสุดบรรยากาศบริสุทธิ์และทำกิจกรรมสนุกๆกันบ้างจะดีกว่า รับรองว่าจะทำให้วันหยุดของของท่านเสาร์อาทิตย์ของคุณไม่น่าเบื่ออีกต่อไปอย่างแน่นอน แถมยังได้รูปเปลี่ยนโปรไฟล์เก๋ๆอีกเพียบกันเลยทีเดียว มองเธอคาเฟ่เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา ที่ตั้งอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด หมู่สี่นะครับตำบลบึงสารอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก วิธีการเดินทาง ใช้เส้นทางรังสิตนครนายกจนมาถึงคลองสิบห้า แล้วกลับรถก่อนถึงมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ ตรงไปอีกด้านซ้ายมือจะมีป้ายชื่อร้านให้เลี้ยวเข้าให้เลี้ยวข้ามคลองเข้าซอยประมาณ สี่ร้อย เมตรร้านจะอยู่ด้านขวามือนั่นเองครับ อย่าลืมนะครับใครที่ชอบบรรยากาศแบบธรรมชาติอย่าลืม มองเธอคาเฟ่คลองสิบห้านะครับ